ครับ ทดลองเตาให้ลูกค้านะครับ จุดไฟตั้งแต่ 19:30 ตอนนี้ 9 โมง 9:13 นาฬิกา ตอนนี้ 9.26 นาฬิกาครับ ไอน้ำเริ่มออกแล้วนะครับ กี่นาที เกือบ 20 นาทีป่ะ 13 กับ 26
13 กับ 26 13
เริ่ม 10 กว่านาทีเริ่มมีไอน้ำออก พ่นแล้ว
อยู่หนองคาย เอ๊ะ อยู่
ก็ปกติครับ
ค่อยเข้าไปห้องก้อน
โอเค มีแรงดันออกแล้ว
แผ่นยางข่อยลองอันนี้มา ที่ว่าลองอันนี้มา ที่มันก็ วันนี้มันก็เอาเข้าไป
มีไอน้ำออกแล้ว
เออ เขาเจ้า ที่เขาเจ้าร้ายเนาะ เข้าไปที่หน่อยๆ ไปเห็นว่า
ครับผมก็โอเคอยู่ครับ
แบบที่เอานึ่งผ้าเอาผ้ายาง
ครับ เริ่มไอน้ำใหญ่ออกแล้วครับ เกือบ 20 นาทีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
นึ่งไม่เป็น